รสดีนิดนึง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาเจอกับช่องสายฟ้าโบลิ่งนะคะ วันนี้ทำลาบไก่ไม่ทันแล้วนะคะ มาก่อนตอนที่จะเสร็จแล้วนะคะเนี่ย ใส่อะไรลงไปบ้างอะ
เกลือ
เกลือ
เกลือนิดนึง
แล้วก็ ผงนัวเหรอ
ผงปรุงรส
ผงปรุงรส แล้วก็อูมามิ
นิดนึง
แล้วก็มีพริกนะคะ
พริกใบมะกรูด
พริกแล้วก็ใบมะกรูดใส่มาม่าบ้างนะ พริกแล้วก็ใบมะกรูด ก็ผัดนะคะเพื่อนๆ
ลาบไก่ผัด
ลาบไก่ผัดนะคะเพื่อนๆ ก็มีเนื้อไก่สับนะคะ เนื้อไก่บดแล้วก็มีเครื่องในไก่นะคะ เห็นไหมเพื่อนๆสีสันน่าทานมากเลย นะ แล้วก็จะมีส้มตำด้วยนะคะเพื่อนๆนะส้มตำ มีส้มตำ
ได้เลย
เดี๋ยวก็ตักใส่ถ้วยเนาะตักใส่จานเดี๋ยวตักใส่จาน
บอกเรามาปรุงคือลาบอยู่ข้างนอก พักให้เย็นแล้วก็รอปรุงเหมือนลาบ
เดี๋ยวพักให้เย็นก่อนนะงั้นแล้วก็รอปรุง น่าจะเผ็ดนะเนี่ยเพราะว่าพริกทำเองด้วยนะคะเพื่อนๆนะพริกทำเองนะ โอ้ผัก เราก็มี ผักกันจองด้วยนะคะเพื่อน ส้มตำเดี๋ยวจะทำส้มตำนี่มะละกอนะคะนี่พริกขี้หนูสวน อันนี้ผักส้มตำกับ ผักก้านจองผักก้านจองกับชะอมนะคะ เอามากินกับส้มตำนะคะเพื่อนๆ มะละกอก็ลูกใหญ่ๆ นี่แตงกวา ผักชี ลาบไก่น่ากินมากเลย หอม กลิ่นพริกขึ้นจมูกเลยอ่ะ แล้วก็รอผัก รอตอนดูตอนตักนะคะเพื่อน นี่ก็ใส่
อ๋อน้ำปลาหรือน้ำตาล
น้ำปลานะคะแล้วก็ ข้าวคั่วนะคะข้าวไหม้ ใส่ต้นหอมนะคะต้นหอมผักชีนะคะเพื่อนๆ ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หอมมากเลยเพื่อนๆหอมข้าวคั่วหอมข้าวไหม้
โอเค
ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกสดได้นะคะ ลูกโดดเนี่ย ได้นะคะเพื่อนๆ ดูสีสันน่ากินไหมเพื่อนๆลองชิมดู เป็นไง
ไปชิมนัวบ่
เดี๋ยวชิมดู โอ้ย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 
เอ้า
ยังไม่ได้ชิมเลย
อร่อย อร่อย
ยังไม่ได้ชิมจ่อย
เราใส่น้ำปลาอีกบ่นิดนึง หรือจะ ผงนัว เอาบักนาวใส่อีกบ่แต่ว่าบ่ให้มันออกสุก
ไม่ให้สมอ่ะ
ก็ต้องให้มันออกสมครับเนาะลาบผัดเนาะ
ใส่หมักนาวจักหน่อยบ่ ใส่หมักนาวแล้วก็ใส่น้ำปลา คนมันน่าสิได้
ใส่
ผงนัวผงนัวจักหน่อย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะนะคะ
ใส่พอดี
ได้แล้วล่ะ
ใส่บ่กินก็บ่ใส่
ถ้าคนไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะคะ ชิมดู
แต่ผมก็เฮ็ดเผ็ดเผ็ดเผ็ดเด้ แต่ที่กูกินน้ำก็เฮ็ดกระ
อร่อยเพื่อนๆ คลิปก็ออกมาไม่ทันนะออกมาไม่ทันตอนที่ทำนะคะเพื่อนนะ มาทำดูตอนที่แบบว่า ปรุงจนจะเสร็จหมดแล้วนะ
พอดีไป
อืม ผักเยอะๆนะคะแตงกวาเยอะๆนะคะเพื่อน
พอ
ส้มตำเพื่อนๆเมื่อกี้ลาบไก่ไปแล้วนะเสร็จแล้วนะลาบไก่นะนี่ส้มตำ ดูพริกก่อน
16 เม็ด
16 เม็ดนะคะเพื่อนๆ
ไม่ต้องตำละเอียดมาก
ตำไปเลย ตำแซ่บๆนะคะเพื่อนๆส้มตำ ไปไหนก็ขาดไม่ได้นะส้มตำนะ
1 2 3
น้ำปลา แล้วก็ ปลาร้านะคะเพื่อน
น้ำตาลนิดหนึ่ง
น้ำตาลนิดหน่อย
ไม่กินไม่ใส่
แล้วก็น้ำปลาร้านะคะเพื่อน น้ำปลาร้าต้มสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้น้ำปลาร้าอินเตอร์แล้วนะคะเพื่อนนะไม่เหม็นนะ ไม่เหมือน ก่อนนะแต่ก่อนโอ้ยใครกินปลาร้านี่บอกไม่อยากไปใกล้เลยไม่อยากใกล้ใช่ไหม เดี๋ยวนี้บอกเลยว่าส้มตำเอยปลาร้าเอยอินเตอร์แล้ว ผงนัวยังไม่ใส่ผงนัวผงนัวปะ
บอก
นี่ ใส่มะละกอลงไป
ใส่นี้มันจะหน่อย หอม ไม่กินไม่ใส่
หอมมากเลยเพื่อนๆ
นัวเลย น้ำปลาใส่
อย่างนัวเลย
อันนี้ใส่ตั้ง
น้ำตาล
พอ แซ่บบ่แซ่บก็กิน ใส่บ่
ใส่ถาดเลย
ใส่เลย ยก
เอาเลย อ่ะ
ไปบ้านไปเลย
กินแบบบ้านๆนี่แหละเพื่อนๆอร่อย นี่ส้มตำ น่ากินไหมเพื่อนๆ หอมมากเลย เดี๋ยวหมูยอเดี๋ยวหั่นหมูยอใส่ ผักสดอยู่นี่นะเพื่อนๆนะ นี่ ผักสด
หมูยอหนองคาย
หมูยอหนองคายนะคะเพื่อนๆ นี่ ขนมเส้นที่นี่ขนมจีน
ล้างมือด้วยนะ
ล้างมือแล้วนะเพื่อนๆ
ได้
ล้างไม่ล้างก็ไม่เป็นไรกินคนเดียวใช่ไหม แล้วก็ผักสดเราก็อยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนะนี่ผักสดเรานะ ผัก ต้นจอง อร่อยเลย มานะเพื่อนๆมากินส้มตำ แล้วก็ลาบไก่กับสายฟ้านะเพื่อนๆนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ อย่าลืมอะไรนะอย่าลืมกินส้มตำลืมพูด <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ